มาก็เรียก
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พอกันในเช้านี้
มันมาจาก
มื้อนี้มือ
อ๋อปกติแล้ว
ทูบเบอร์ยูทูบเบอร์มาร่วมกันอีกแล้วครับพี่น้องครับมาแล้ว
โดยประเด็นนัดหมาย
มาสองช่องแล้วโดยแบบบ่ได้นัดหมายเลยนะครับพี่น้อง
ขนาดว่านัดหมายกับชุบลุบชุบลุบอยู่เพียนนัดหมาย
เทื่อนัดหมายสิส่ำใด
คักก็พระสงฆ์มาชุมนุมกัน
โอ้เมื่อวานนี้กลับไปไม่เห็นอาจารย์เลย
ไปไหน
เอาไปไหนรถไป พอจากนี้ไปก็ไม่เห็นเลยไปไหนไม่รู้
อันนี้
เขาไปจุดบั้งไฟไหม
เพราะว่า อ๋อจุดบั้งไฟอ๋อ
เอาเป็นไดเป็นไดเป็นได
ว่าเยี่ยม
เยี่ยมยกโป้หมายความว่าได
นี่เยี่ยม
เออ
อะไร
ฮะ
ตอนนี้ต้องลายอ่อนหมดแล้วเริ่มดำแล้วนะไม่ได้ไม่ได้แล้ว
จะไปนี่แหละวันนี้แหละจะเอารถไปล้าง
ไปไปไปด้วยกันไหมไปด้วยกัน
เอาแบบนี้ไม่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 
ฮะ
จะจะไปเหมือนกัน
ไม่เอาแบบผมเนี่ย
ไหน
เอากางเกงแบบผมเนี่ยเชื่อผมดิ
ไหน โอ้ยมัน
ไม่ไม่
เดี๋ยวแบบของปราโมทมันคือจอนฟ้อนบัวน้ำหมอกโพดบ่ได้บ่ดอกเว้ย
ไม่ใช่เอาแบบผมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ผมไม่เอาผมเอาจะเอาดำ
ไม่ไม่อย่าเอาดำ อย่าเอาดำ
ไม่เอา
ไม่มันจะดูเท่กว่าเก่าจะเปลี่ยนไปเลยนะ
นะ
มอบ่อยากเท่ไหม
ไม่
บ่อยากเท่
ไม่ใช่
อยากดูแบบธรรมชาติ
ก็ธรรมชาติแต่เอาเอาลาย
อืม
ผมพี่มด
น้ำตาลหน่อย
ผมพี่มดมันผิดธรรมชาติ
ไม่แต่ผมชอบอย่างนี้
ก็ก็ก็ชอบสิมันสไตล์ใครสไตล์มัน
ผมชอบ
เออนะ
เออผมชอบ
เอาสไตล์ป๋ามดมันก็ต้องอย่างนี้ผมผมสีนี้กางเกงแบบนี้โหลดดากแบบนี้
อืม ผมสีนี่ เออ
เออมันต้องโหลด
บางคนโหลดด่านนะกางเกงผมก็มีบ็อกเซอร์นะนี่พูดตรงนะ
ก็ใช่จริงๆโหลด
บางคนกางเกงผมจะหลุดเงี้ยคือบ็อกเซอร์ผมก็มีเห็นบ็อกเซอร์เออผมมีหน้าบ็อกเซอร์บางคนเดินเดินมาก็ดึงกางเกงผมลงกันอ่ะ
นี่บ็อกเซอร์ เออ เออ
สงสัยจะรักผมมากนะ
อันนี้ผมเคยเห็นตั้งแต่เคยเห็นตั้งตั้งตั้งแต่รถมันโหลดได้คนก็โหลดได้
เออนะ ก็คือรถคันนี้เนี่ยคันแม่นพูดถึงโฟวิน
โหลด
อ่าอ่า
นี่นี่
เต้
โฟวิน
โหลดได้ไหมนะ
แต่ว่าโหลดเตี้ย
โหลดเตี้ยได้
แล่นมาดิเออเออไปติดตมมาดิไปว่าเป็นหุบเขาลง
เออ
รถคันใหญ่
เห็นคนโหลดได้คือปราโมทนี่ครับพี่น้องครับ
คือสไตล์เขาเอกลักษณ์
สไตล์ เอกลักษณ์นะ
คือจังเอกลักษณ์พ่ออาทิตย์นี่แล้วใครจะไปเรียนแบบฟ้อนอย่างนี้ได้เหรอ
เอา
เอาบนลมกินก็มองเหรอเออเอาหมุนตัวหมุน
อืม เอา
หมุน เออ พอสามรอบมันจะ
นะนี่ลูกศิษย์แบบว่า
เออ
เอ่อเรียนแค่วันเดียวนะที่ยังได้ขนาดเนี้ย
เออ เออ
นั่นแหละ
ใช่ไหม
ถ้า
มันก็เอกลักษณ์ไป
ถ้าเรียนเป็นเดือนเด้
ถ้าเรียนไม่เรียนก็เสียตังค์ไม่เรียน
มันเอกลักษณ์เอกลักษณ์มัน
ใครฝึกให้ท่าฟอน
เออ
เนี่ย ตุกวันแรกฝึกไง
เออ
แล้วโอ้โหด่าพอพอสอนลูกศิษย์เสร็จแล้วด่าด่าตั้งแต่โดมนี่ไปยันโน่นเลยไปบ้านเลย เพราะวันนั้นอ่ะ ผมซ้อนเสร็จไง ขึ้นเสร็จลำเสร็จโอ้ป่ามดต้องอย่างนี้นะต้อง
เออ เออ
สะบัดเท้านะแล้วก็มาอย่างนี้นะ
เออ
ผมวันนั้นผมเป็นโควิดไงผมก็ไม่รู้ผมเป็นโควิด ด่าด่าป่ามดด้วย
ไล่ไปว่า
อ๋อผมคุยกับอาจารย์ที่เสร็จนะ
เออ
ผมก็มานั่งคุยกับไอ้
โอ้ย
ไม่ไม่โอ้รู้พอรู้ของกินน่ะผมว่าแหม
เหรอนึกว่าจะนั่ง
ไอ้คือคือใครจะบ้าบ้าบ้าได้
นึกว่าจะนั่ง ผมนึกว่าไม่เห็น
ไอ้ไม่โอ้โหเรื่องกินนี่เรื่องใหญ่นะใครจะไปนั่งเห็นอยู่ตามี
เออ อืม
เอานี่นะผมก็ไปนั่งคุยไม่ไม่ไม่
นั่นไง ไม่
ผมนั่งคุยมาอย่างเงี้ยนะ
อย่านั่ง
เออ
นั่งคุยโน่นคุยนี่ถูกคอเลยเลย ผมมารู้ทีหลังอะผมหายโควิดนะ
เออ
หายโควิดบอกไอ้
ตอนเช้านั่งคุยกันสิละบายมาว่าเราเป็นโควิดไอ้เหี้ย
เอออย่างเงี้ยเออ ผมไม่รู้ว่าผมเป็นไง
แต่ว่าบ่ติด
เออ
เออ
เสย
ตอนแรกผมไปตรวจไงไปตรวจปุ๊บผมขับรถไปอ่าขีดเดียวไม่เป็นไร
เออ เออ
เอ๊ะ นี่ดูจริงเนี่ยอ้าวมันขึ้นมาสองขีดได้ยังไงครับ
ไม่ยังยังเพื่อน
ผมก็เลยพลอยโดนไปด้วยวันนั้น
แล้วนั้นติดเพราะผมแน่นอนนะ
น้องเข้าไป
ใช่ใช่ใช่
น้องเข้าไปมานั่งนี่ให้สัมผัสหน่อย
ฮะ
อืม
เอาคลิปหนึ่ง
ไม่ผมสัมภาษณ์แล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง
เปล่าผมจะสัมภาษณ์ผมจะเอาช่องผมนั่งอยู่ด้วยกันผมจะถาม
อ๋อได้ ได้
เออเออ
อันนี้เอานั่งนี่
ปากเบาๆหน่อยนะปากเองอย่าทิ่มแทงมาก
เอานั่งเฮี้ยงๆกันก็ได้
เออน้องเข้าไป
นี่คือเลขศูนย์ศูนย์ครับพี่น้องครับ
น้องรักน้องรัก
คนยิงลูกสรุป
เอาละไม่น้อง
สรุปพี่มดเป็นไหมนี่
ก้ำกึ่งนะ
เงื้อ
เออ
ยังไม่รู้ว่าตัวตนมันเป็นยังไง
นี่นะ
พี่น้องเบิ่งชัดๆได้สิเป็นเลขศูนย์ศูนย์เด้
พี่น้อง
ศูนย์ศูนย์
เช้านี้นะครับพี่น้องมาทางครัวนะครับมาพอปลาหมดมาพอน้องหนุ่ยเอา
เออ
อันนี้น้องรักน้อง
เออ
อันนี้ฉายาสองคนนี้ผมตั้งให้นะครับปลา
รักครับ อ่า
ว่า
หมดอยู่ยาว
เอออันนี้
น้องหนุ่ยอยู่ยาก
โอ้ยยากคลิปนี้เขาได้เป็นหมื่น
อยู่ยัง เออ
ได้นะได้นะ
เออ
เขาได้หมื่น
นะ
ก็นั่นแหละ
ได้อยู่
อ่าแล้วเดี๋ยว อ่า
นานๆที่มามาเจอกันก็
นานที่
อืม
เลยบอกว่าเออวันนี้ขอเอาใส่ใส่โลโก้
อ่า รักกัน
ใส่โลโก้เลยเนี่ย
ไม่รู้ว่ารักกันผมกับหนุ่ยอ่ะเจอกันต้องคุยกันทุกวัน
อ่า
นะ
ก็เจอกันทุกวันแต่
รักกันเจอกันแต่ไม่จริงใจต่อกันเท่าไหร่หรอก
แต่ผมไม่ได้เจอไง
อ้าวที่มา
แต่ผมไม่ได้เจอไง
ผมน่ะจริงใจแต่พี่มดจริงใจหรือเปล่า
จริง
เออ
เออจริงใจนี่ขนาดจริงใจบ่จริงใจผมหูจักเลยว่าคนคู่นี้จริงใจให้กันเพราะยัง
นั่น อืม เพราะหยัง
เพราะอะไรหรือเปล่า
เพราะอะไร
วันนั้นมากอดคอยังถ่ายทอดโควิดให้กันทันทีเลย
เออ
เอาคนเรามันจริงใจถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่
อืมอืม
คุยกันตอนเช้าตอนเที่ยงผู้นี้
ไม่ใช่
เออ
ว่าติดโควิดเนาะ
คือคือผมอะ
เออ เออ
เจตนาผมนะฮะ
เออเจตนา
เราเจตนาเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็น
เออเออ
เออ
เราก็มาฟ้องอาจารย์ทิศก่อน
อืม
เออ
ผมอะตอนเป็นโควิดอะผมไอตลอดเลยไม่รู้
เออเออ
อืม
ว่าใครด่าอะไรผมบ้างผมก็ไม่รู้นะจามตลอดจามตลอด
เออ
มันต้องมีนะมันต้องมีนะ
ตอน
มันไม่มีคนบ่นหรอกแต่มันเป็นโรค
นะ
เออมันกับตาลี่ในตัวมือนั้น
อ่า
เออนั่นแหละ
ที่เราเป็น
เออ
เออก็นั่นแหละคือคือคนรักกันไง
นั่งคุยกัน
อ่า
อืม
ถ้าคนไหนมาสืบทอดเขาไม่เขาเขาโบราณเขาจะถือว่าไม่สืบทอด
เนี่ย
โอ
เจตนารมณ์ไม่ได้มร
มา
้
ดก
ผมมารู้ความจริง
ไม่ได้ความรักให้กัน
ต้องสืบทอดมันบ่
ตอนไหน
ถือว่าน้องเข้าไปคนนี้สุดยอดแล้วนี่
ผมมารู้ความจริงจากใครหรือเปล่าจากไอ้
อืม
ได้ใคร
หนุ่ย
เออ
เออ
หนุ่ยมาพูดฟังมาพูดกับความจริงผมคงจะผิดใจกันนะนะ
ว่า เออเออเออว่า
ก็ก็คือตอนแรกก็รักกันดีละคงผิดใจกันหนุ่ยบอกป๋าผมจะพูดอะไรให้ป๋าฟังอย่างนะ
เออ เออ เออ
ตอนที่ป๋าเป็นโควิดมานั่งคุยกับไอ้หนุ่ยเนี่ยตรงนี้เรียกว่าไอ้หนุ่ยเลย
เออ
เออ
เออเมื่อก่อนก็เรียกหนุ่ยเฉยต้องนี่เรียกไอ้หนุ่ยเลยเพราะได้ฟังจากไอ้ตุ้ยแล้วนะ
เออ
โอ้ป๋าด่าป๋าแหลกลานเลย
<laughs>
มันแล้วกับกูไม่มีความรับผิดชอบอะไรไม่รู้
ไอ้ที่ว่าอย่างนั่งนั่งคุยกันอยู่แบบนี้เนี่ยมื้อเช้าตอนเที่ยงมา
โอ้
เออ
ว่าผู้นี้เป็นโควิดบ่ได้โอ้
เออเออ
ที่มา
ด่าผมไม่ไม่ไม่มีความรับผิดชอบอะไรเป็นผู้ใหญ่เสียเปล่าเป็นป๋าอะไรไม่รู้โอ้หลายคำคนนี้
ผม ผมจำได้ มีหมอคนหนึ่ง
โอ้เสียหายเลยหมดเลย
ยายพูดดีกว่ายายสาธยาย
เออเออเสียหายหมดเลย
สาธยายมันเจ็บในอก
เออ
เออเราก็โอเคไม่เป็นไร
ในในฐานะที่เรารักใช่ไหม
เรารักเราก็อยากคุยแล้วจะไม่รู้ได้ไงเราไปโควิดอะแต่เราก็
เราเออ
ก็นั่นแหละมันก็ถูกต้องแล้วแหละสืบทอด
เออ
ไม่ในฐาน
เออ
มันก็ถูกต้องอะดิ
ในฐานะที่เรารักน้องแล้วเอาโควิดมาเผยแผ่ให้น้อง
เออเราก็ต้องให้น้อง เราก็ต้องให้น้องเออ
เออ ต้องมอบ
นี่แหละเขาว่ารักกันจริง
เขาเรียกว่าโอนสันทะให้น้องใช่ไหม
อ้าวแล้ว ผมอะนะเป็นอะไรที่แบบว่ามันเหมือนผีซ้ำดำพลอยอะ
เออ เออ
เออ
พอเจออาจารย์ทิศอาจารย์ทิศก็มองแบบเมินๆอะ
เออ
แบบว่ามองแบบไม่ค่อยพอใจเหมือนเก่าอะมองไม่ไม่ให้ความรักอะเอออาจารย์เป็นอะไรทำไมมองผมเนี้ย
เออ
ก็ป๋ามดมันเป็นโควิดมาฟ้อนให้ผมทำไม
โอ้เมื่อนั้นที่
เพียบ
เจ้าของ
ฮัดฟ้อนในกันเมื่อนั้นบ่โอ้โห
เลย
เจ้าของเป็นสิเขามองดียังไงสิเขาบอกน้ำใจ
เอ๊ะคนเราคุยกันดีๆกลับกลับมาจากบ้านไม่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 ยอมไม่ยอมคุยกับผมเลย
เออ เจ้
เออกว่าจะเอาอภัยโทษได้ตั้งนานนะกว่าจะมาสัมผัสแบบมาถ่ายคลิปกันอย่างนี้ได้ตั้งนาน
อืม
อ้าวคนเฮามันก็
เนี่ยอาจารย์ครับผม
ครับครับ
ขอโทษภาษาทีท่านนะ
อ่า
ผมไม่เคยตั้งใจเลยผมไม่รู้เลยว่าผมเป็นโควิด
ดีแล้ว ทำด้วยความเคารพ
ครับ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 
ด้วยความเคารพอย่างสูง
ด้วยความเคารพอย่างสูง
แต่นี่นะนี่อันนี้
อ่ะอันนี้ไปไปไง
ไม่อันนี้พูดก็
อ่า
คือคนเราอะคิดดีทำดีเราก็โอเคเขายังให้อภัย
อ่า อ่า
ไม่ได้ติดจากผมครับ เนี่ยไปติดจากใครก็ไม่รู้ กับผมมันรอด
ไม่รู้เหมือนกันติดจากใครไม่รู้
นี่พอพอพอรู้ผมเป็นวันนั้นนะ
อ่า
ไอ้ตุ้ยไม่เอาไอ้นั่นมาเลยมาโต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 แล้วคนอะไรก็ไม่รู้เป็นผู้ใหญ่เชื่อเปล่าไม่ได้เรื่องเลยเป็นโควิดก็ไม่รู้เรื่อง
เราบ่ได้ติดกับเราดิบ่ได้ติดกับเราดิตอนนั้น
เนี่ย
มาอีกซีซั่นหนึ่งพี่ยังติด
เนี่ยอ๋
เราเราเศร้าแล้วผม
เออใช่
อ
ยังติด
เออเออ
ตอนนั้น
เรียกว่าสรุปแล้วอ้ายบ่ได้ให้น้อง
บ่ได้ให้น้องบ่ได้ให้น้อง
บ่ได้ บ่ได้ถ่ายถ่ายทอดวีซ่าให้น้อง
ขามขามสายพันธุ์อยู่ขามขามรอบอยู่
ตามใจท่าน ตามรอบ
บ่ได้ถ่ายทอดวีซ่าให้น้องมันเถอะ
บ่
โอ้ยเสียดายเลย
อืม
บ่ได้สด
ก็ยัง
เพราะ
สรุป
เสียดาย
ว่า
พี่รักน้องจริงไหมนี่
เออรักดิ
อ้าว
ไม่รักได้ไงไม่รักจะมานั่งคุยทุกเช้าได้ไง
อืม
เยอะ
เอ้ยน่าเหมือนกันวะ
ไม่รัก
อ่า
คือกันว่าเลขสิบเอ็ดวะนะ
ปากหวานดีเลย
เนาะ
ปากหวานดีเลย
คือกันจ้ะน้องน้องว่าไอ้เพื่อนนี่
คือกันว่าเลขสิบเอ็ดวะ
ไม่คือมันมันเป็นอะไรที่คุยแล้วถูกคอ
เออ
อ่า
แต่ก็ถามว่าจริงใจไหมก็
ไม่
ก็ดูใจกันอยู่อะ
เออ
ไม่
ต่างคนต่างระวังตัว
คุยกันถูกคอแต่ผิดใจกันบ่อย
อ่า
เออ
เออจะเจอกันหน่อย
เออแต่ถูกคอเด้
อืมอืม
อ่าถูกคอ
ผลสุดท้ายผลสรุปกับไปไผไปมัน
ไปไปไปวันนั้นน่ะวันนั้นน่ะผมจะส่งค่าน้ำมันรถซะหน่อย
เออ น้องกับไอ้ก็คือ อืม
ส่งสัก
เอาโอนก็ได้
เพราะน้ำมันไม่โอน
ส่งสักห้าสิบบาทได้ไหม
ไม่มากเกินไปยี่สิบพอ
โอ้ยี่สิบ
กลับกันไปยี่สิบบาทพอ
เพื่ออะไรนี่ซื้อน้ำยังไม่อิ่มเลยนี่
อ่าเป็นขวัญถุงนะการเดินทางโถให้คน
ยี่สิบบาท โอเคได้ครับได้
เนอะ
ไทยไม่รู้เรื่อง
เอออืม
เอาถ้าวันนั้นไม่ทันก็จ่ายวันนี้เลยมาเอามา จ่ายออกคลิปเลยเนี่ย
เอา
อ๋อจ่ายอย่างคลิปเลย
เอฟซีจะได้รู้
ให้สิบบาทไว้ก่อน
จ่ายเลย
นะ
เออจ่ายเลยจ่ายเลย
ให้สิบบาทไว้ก่อน
จ่ายไปเป็นพยานหลักฐานเลยเนี่ย
เองก็เองก็ชี
หรือว่าตอนนี้ไม่มีตังค์
เองทำไมพูดความจริงอย่างนั้น ชีวิตกูเองก็รู้ว่าตกทุกข์ได้ยากขนาดไหนตอนนี้
ต้องเลยยาก
อันนี้อันนี้บอกตาห้องนะ
อืม
บอกเลยว่า
เออว่า
อ่า
เมื่อก่อนโอ้โหใช้เงินเป็นว่าเล่น
เออ
แต่นี้เดี๋ยวนี้เห็นเงินเป็นเล่นเนื้อ นับบันนับบันเหรียญนะ
เอาเหรียญ
เอาเพราะว่า
มือ มือพักแรมแบบพี่มดพี่มดพี่มดมีมีเงินอยู่ในบัญชีธนาคารแล้วผมเสียจ่ายอันนั้นแล้วผมเสียเงินส่วนตัวกูมีแค่ร้อยเดียวผมจ่ายสองร้อย
เฮ้ยอย่าพูดความ อย่าพูดความจริงสิ
ไม่ใช่ อันนี้เรื่องจริงก็โอเคมัน
เออ
ยี่
บัญชีโดนยึดไปหมดแล้ว
เออ
ยึดเลยใครยึด
ใครเป็นคนยึด
ผู้จัดการ
อ๋อ
ผู้จัดการ
เป็นผู้จัดการไม่ต้องพกเงินเยอะหรอก
ก็ใช่
ให้ซุปตาเขาพก
เออซุปตาบอก
เราอยากกินอะไรเราก็ขอเขา
โอ้ขอยากเย็นเหลือเกิน
เอาก็ยังนี่นี่ผมบอกฟังคือจังผมไปน้ำบอด
อ่า
เงินกระเป๋าผมไม่มียักบาท
ครับ
น่ะ
อืม
ครับ
ผมผมผมเคยขึ้นยากเลย
อืม น่ะ
ครับผม
ผมไปน้ำซุปตากระเป๋ามาเท่ากัน
อืม
อ่า
ไม่ต้องไปขึ้นยาก
อืม
แค่ไปแกะมาอะไรให้ซุปตาก็พอแล้ว
เออ
เอาก็คือแกะไปเนี่ยก็แวบ
เออ
เอ
เอ
เ
้
อ
ออ
ยกินเบอกกินเร็วเพื่อ
เออเออแกไปแกไปได้หาไปก็ปั๊บเอ
เนื้อ
เออ
อ
นิดหน่อย
เออขอทางเลย
นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
กูต้อง
เออ
กูต้องสวยนะ
เออนั่น
นั่น
ทางสว่างยังมีเยอะนะกูต้องทางสว่าง
เออนะ
ไม่มีเงินก็ไปได้
ไป
ไป
อืม
ได้
ก็บ่แต่ผมบ่ได้คิดว่าผมบ่มีเงินบ่มีเงินดอกผมบ่เคยบ่มีเงินดอก
อืม
กินหยังก็กินน้ำเพิ่น เพิ่นพาเฮ็ดหยังก็อยู่น้ำเพิ่น
เนาะแม่ดีๆเนี่ย
เอาก็เรื่อยๆอีหลีเด้ล่ะ
อาแม่นจ้ะ
ผู้ใดเดือดร้อนนี่
เออ
ปลาหมดก็คือกัน
เพิ่นกินหยังเขาก็ได้กินอันนั้นแหละนั่นบ่
ปลาหมดก็คือกันคือกันแหละครับปลาหมด
ไม่ไม่คือเอ่ออ่าพูดตรงนะเจ้านายผมอะคุณสุสายใยเขา
เด้
อืม
เป็นคนจิตใจดี
อ๋อ
ถ้าผมเชื่อเขาตั้งแต่แรกครับผมโอ้โห
เอาเขาเป็นเจ้านายแล้วใช่ไหม
รวย
เจ้านายเป็นเจ้านาย
เป็นเจ้านาย
ไอ้
อันนี้เป็น ผู้
ผู้
อ๋อ
จัดการส่วนตัว
จัดการ
สุสายใจเป็นเจ้านาย
สู่สายใยใช่
โอ้
เจ้านายชีวิตนะ
เอาดีนะ
แต่วันนี้วันนี้ได้ซื้อกับข้าวเข้าบ้านไหมเนี่ย
ซื้อ
ซื้อเหรอมันสายแล้วนะป๋า
ซื้อมาซื้อไม่ก็สักสิบโมง
โอ้สิบโมงเหรอ
อีกหน่อยก็โทรมา
นะ
ลองดูอีกหน่อยก็โทรมา
ไม่ไม่ไม่ขอโทษขอโทษก็คือต้องเวลาต้องเป๊ะ
ซื้อ
เอาหมู่บ้านเห็นโทรไปเลยมา
เดี๋ยวบ้านโทษอยู่เลย
โทรเสียง
เออโทษ
แล่นหูลูกก็ขึ้นไปเลย
เออ ถ่ายคลิปว่าถ้าได้เหมือนกันปิดคลิปไปเลยสิ
เออ
ไม่ใช่ ถึงเวลากินข้าวไง
เออ
เออ
กลัวขนาดนั้นเลยกลัวเจ้านาย
อยู่เอาหมดตอนนี้อยู่ที่ไหน
ไม่
เวลา
เสีย
มันเลยเวลา
เออไม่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 
เออเลยเวลาเลยเวลา
เลย
ไม่
เขากิน
เวลา
เอ้เอ้ไอ้
คนเฮาก็ต้องมีกติกา
ไอ้เจ้าที่ก็เป็นคนใส่ไฟเป็นกันนะเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ยินได้ยินได้ยิน
ขออย่าล้มอ่ะ ขออย่าล้มน่ะ
เรื่องว่า
ล้มเหยียบหมดเลย
<laughs> ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดไม่ถึงขนาดนั้น
เอาเฮาสิเดินทางเวลาใดจังหวัดใดมื้ออื่นนี่
ได้ยินจริงๆ
ความหมายบ่ได้งาน
เอามืออื่นมืออื่นหมอลำเล่นอยู่
เวลาใด
บ่ายสองเลยเหรอ
โคราชบ่แม่นติมืออื่น
มื้อนี้ก็
เดินทางบ่ายสองหมื่น
มื้ออื่นคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตแต่ว่าซุ่มนึงไปกรุงเทพ
ไปเลยเหรอ
ครับ
เดินทางบ่ายสองได้ได้ยิน
คอนเสิร์ตบ้าน
มันอยู่แถวใดราชปารภปาเรียบอีหยังนั่น
โอ้ในในเมืองบ่ติ
เนาะคือว่าในเมืองนี่
มื้อนึงในเมืองบ่ติ
โอ้ย
อืม
อันประท้วงดีๆ
กลางเมืองเลยเด้นี่ราชปรารภเนี่ย
ป้าดที่แน่นอนแล้ววะ
เห็นเห็นอันนั้นบ่เห็นนี่ก่อน
อนุสาวรีย์ชัย
ใช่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 
ถนนราชปรารภ
อืม
อ่ะ จะเรียม
เอาต้องถามคนกรุงเทพดู
เออราชปารภ
เอาอยู่หม้องไหนปะ
ต้องถาม
อยู่แถวไหน
ต้องถามปราโมทดู
ราชปรารภ
เข้าเส้นไหน
โอ้โห ไม่ก็อยู่ในกรุงเทพไง
โอ้ยกระบอก
เออ
มึงก็ขับเส้นทางมาเนี่ยโอ้โห
กวางโหด
จากกรุงเทพมาประมาณสักเกือบสามสิบสี่สิบ
เอาปิดคลิปกัน
นั่น
ปีแล้ว
ครับผมไปปราโมทสวัสดี
นั่นเข้าใจแล้วเนาะเข้าใจแล้วเอา
ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกการ
ปราโมทปิดคลิปนะ
สวัสดีครับแฟนคลับ
รับชม
เอฟ ซี ครับผมกับหนุ่ยเนี่ยเอาพูด
เออ
เออเออ
ตรงๆนะ
เออ
สำหรับคลิปนี้
ไอ้น้องรัก
โอ้โห
เออ
สำหรับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้นะก่อน
เยอะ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 
คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ทำไมทำเยี่ยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวใจเย็นก็น้องรักของผมครับคนนี้คือจะเจอผมก็จะเจอคลิปเขาตลอด
เออ
คือจะเต็มใจไม่เต็มใจเขาก็ต้องอยู่กับผมตลอดอ่ะ
เออ
คือหนีกันไม่พ้นอ่ะ
เออ
จ่ายเยอะจ่ายเยอะจ่ายมาเยอะหนีก็ไม่พ้นอ่ะจ่ายเยอะ
จริงป่ะ โย่ ไม่
จ่ายมาเยอะแล้ว
ไอ้จ่ายนี่พูดเล่นนะ ไม่มีไม่มีจ่ายเรามีแต่หัวใจให้กัน
<laughs> เออเยอะ
เออ
เพราะผมก็มีตังค์จ่ายเขาอยู่แล้ว
เออ
เขาเคยเป็นเฒ่าแก่มาก่อนนะ
นะ
อ่ามีรถสิบล้อสามสามคันนะ
เออ
เออเคยคนคนคนเคยรวย
เออคนเคย
ผมก็ลองเคยลงคลิปอยู่คลิปนึงคนเคยรวย
ล้มเหลว
เออ
อันนี้ล้มเหลว
แต่ พวกไม่คือไม่ไม่ล้มเหวชีวิตเองยังมีครูต้อง
อืม
เออเป็นกำลังใจที่ดีแต่ครูต้องนี่รัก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 หนุ่ยที่สุดเลยนะ
โอ้รักสุดหัวใจครับ
เออเขารักมากแล้วเขาก็จริงๆนะครูครูครูต้องนี่ผมยอมรับเลยคือรักแท้ครูต้องอ่ะ
อืม อืม
เออรักรักหนุ่ยรักแท้
ครูต้องตอนนี้ลาออกจากโรงเรียนแล้วใช่ไหม
ลาออกแล้ว
ลาออกจากการเป็นครูเลยใช่ไหม
เป็นอาจารย์นี่เขาจบปตรีนะ
เออ
หนุ่ยนี่ก็จบปตรีต้องเขาก็จบปตรีนะแต่เขาก็เป็นบุคคลที่สนุกเฮฮาใครมาหาเขานี่เขาถ่ายได้ทุกคนเลย
เออ
ไปหมดครับ
เออ
ไปหมดทุกช่อง
ลาออกจากการเป็นครูเลยใช่ไหม
วันนั้นผม อ่ะ
โอ้สุดยอด
เออเขาเป็นครูจบปตรีนี่เขาจบปตรีแต่วิถีชีวิตเขาอะต้องได้ดีเพราะว่าเขามีความสามารถมีความรู้อันนี้พูดตรงๆจากใจเลยนะ
อืม อืมอืม จากใจเลย
อันนี้จากใจเลยหนุ่ยเนี่ยมีความสามารถแต่จังหวะโอกาส
ยังไม่มา
สวรรค์ยังไม่เข้าข้าง
ยังไม่เข้าข้างยังไม่มายังไม่มา
สวรรค์ยังไม่เข้าข้าง โชคยังไม่อำนวย ก็ทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดแล้วกันน้อง
<laughs> อาจจะเราคลิปนี้ไปสวัสดีพี่น้องฟอนไม่ได้คลิปนะ <laughs> ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับพี่น้องครับ
คุย
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กด
มามามา
subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลินได้พี่น้องเด้อครับพี่น้องครับไปแล้วครับ
มาเฮ้ย อะไร มึงชิดซ้ายอย่างนี้นะ อะไรมึง